พุงอ่ะ
โอเคเอาแต่หน้าเนาะเอาแต่นมอะ
เอาแต่หน้า อุ้ยนมแท้ค่ะ สู้ไม่ได้
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน Hello everyone welcome to Tukta เมียฝรั่งชนบท USA กลับมาพบพ้อกันคือเก่ากับ Tukta เนาะค่ะ เพื่อนๆค่ะอุ้ยอากาศเย็นหนาวนะคะฝนตกต่อกันได้3มื้อ3คืนแล้วค่ะแล้วมื้อนี้นะคะ ก็เป็นวัน Mother's Day นะก็คือวันแม่ของประเทศอเมริกาเนาะค่ะ Tukta ก็ขออวยพรให้คุณแม่ๆทุกท่านนะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญร่ำๆรวยๆนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ มีลูกก็ให้ลูกเป็นเด็กดีนะคะ ตั้งใจเรียนฉลาดเฉลียวเนาะค่ะ <laughs> ก็อวยพรให้ทุกคนเรากันเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นคุณแม่คุณพ่อเนาะอวยพรให้เพื่อนๆแล้วก็ FC ทุกท่านจงมีแต่ความสุขเนาะค่ะเนาะเรา Tukta ก็ขอ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปรับชมวิดีโอของ Tukta เนาะค่ะกราบขอบพระคุณหลายๆนะคะ ขอบคุณทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่เนาะค่ะจังใดก็ซอยเป็นกำลังใจให้ Tukta ได้ด้วยค่ะ เพื่อ Tukta สิได้มีกำลังใจทำคลิปทำวิดีโอต่อไปเนาะค่ะ โอเคนะคะมื้อนี้นะคะ Tukta ก็ได้มีการแบบว่า ตื่นขึ้นมาแต่เช้าเลยเนาะค่ะ มาเตรียมทำอาหารไปบ้านเพื่อนนำนะคะก็คือมื้อนี้นะคะ เพื่อนของ Tukta นะคะ เขาก็ได้จัดงานวันเกิดให้ลูกเขาเนาะค่ะ แล้วเขาก็ได้บอกให้ Tukta นะคะ แบบว่าเฮ็ดยำขนมจีนยำข้าวปุ้นนั่นแหละค่ะ กับยำทะเลไปนำนะคะ กับนึ่งข้าวเหนียวนี่แหละค่ะ Tukta ก็เลยตื่นมาแต่เช้าเนาะค่ะ เพื่อที่จะเตรียมเฮ็ดเครื่องเฮ็ดทุกอย่างไปโน่นนะคะ คือเตรียมแบบเตรียมไปทุกอย่างเพียงแต่ว่าสิไปปรุงอยู่พุ่นนะคะ ไปแบบว่าใส่เครื่องใส่หยังอยู่พุ่นเนาะเพราะว่าเมนูนี่มีเป็นเมนูที่แบบมันเส้นสิอืดนะคะอย่างยำข้าวปุ้นนะคะ แล้วก็ยำทะเลนะคะ ต้องไปเฮ็ดอยู่พุ่นเนาะโอเคค่ะจังไดก็มารับชมคลิปรับชมวิดีโอ รับชมบรรยากาศนะคะ ของงานมื้อนี้นะคะ ว่าสิเป็นอีหยังจังใดนะคะ เรา Tukta นะคะ สิเตรียมอีหยังแหน่ไปงานวันเกิดลูกชายหมู่มื้อนี้นะคะ โอเคนะคะก็ไปรับชมคลิปรับชมวิดีโอนำกันได้เลยค่ะ ตามไปเลยค่ะ และนี่ก็คือเส้นขนมจีนนะคะ Tukta ก็เตรียมเครื่องไว้เพื่อที่จะไปเฮ็ดยำขนมจีนอยู่บ้านเพื่อนเนาะค่ะ ต่อไปก็คือนี่บักนาวนะคะ หัวใจของยำข้าวปุ้นแล้วก็หัวใจของยำทะเลเลยค่ะ ขาดบ่ได้คือบักนาวนะคะมื้อนี้นะคะ Tukta ก็ได้ซื้อบักนาวลูกละ 25 บาทนะคะ ปกติ Tukta สิไปเห็นลูกละ 32 บาทนะคะ แต่ว่ามื้อนี้ได้ลูกละ 25 บาท ก็ถือว่าโอเคเนาะค่ะ ข้าวยากหมากแพงเนาะค่ะจักสิว่าจังได โดยเฉพาะบักนาวอยู่อเมริกาน่ะถือว่าแพงมากๆนะคะ Tukta คือเตรียมไปทุกอย่างเลยค่ะ เพื่อสิบ่ให้ขาดอีหยังเลย เตรียมไปไว้ก่อนเนาะค่ะ และนี่ก็คือยำทะเลนะคะ Tukta ก็ได้ลวกวุ้นเส้นลวกหอยลวกปลาหมึกลวกกุ้งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะตำเครื่องตำหยังเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าสิไปปรุงไปเฮ็ดอยู่บ้านงานเพื่อนค่ะ และนี่ก็คือต้มน้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลผสมกันไว้นะคะ ไว้ถ้าใส่ยำข้าวปุ้นกับยำทะเลค่ะ นี่ก็คือพริกสดนะคะที่แช่ไว้จากปีที่แล้วเนาะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะแกะมาตำเลยนะคะ แกะตำยำทะเลนะคะข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวทำเป็นปั้นๆไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็ทำไปบ้านเพื่อนนะคะ อันนี้มาถึงงานเพื่อนแล้วนะคะ ใครน่ะหล่อจังเลย ใครน่ะหล่อจังเลย Whose birthday อันนี้จะก็คือเจ้าของงานนะคะ สาวหมวยเซ็กซี่นะคะ เจ้าของงานคือขมิ้นนะอานิดขนมจีนมีนี่ก็จะมีให้จะเอา Hi.
ไหวไม่นั่งเก้าอี้ดีๆอ่ะคนท้องอ่ะ
นู่นน่ะหมายนั่งตรงนั้นเลยตัวนู้น
พี่งาจะได้มานั่งไม่ต้อง
อาหารเยอะเลย
นั่งสบายสบายเอออาหารจะเย็นกันนะ
โอ้ยอาหารใช่ใช่
มากเลยที่เจอพี่ไหวที่วัดอ่ะแล้วหนูไม่รู้นะว่าเป็น
นั่งตรงนี้แล้วกันนะคนไม่ท้องอ่ะ
พี่เอาส้มตำที่ไหน
ด้วย Thai tea แล้วก็ Thai green แล้วก็อะไรอีกเนี่ย
ขยะอยู่ในถังอ่ะพี่งา
โอ้ยอันนี้น้ำในกล่องนะคะ
White meat.
White meat.
อุ้ยอาหาร อันนี้เป็นข้าวมันไก่นะคะ
Spicy
ขมิ้นเจ้า
We're gonna
นี่ไง Tukta เจ้าข้าวมันไก่ด้วยเนี่ย
มาเดี๋ยวทำให้
โอเค ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ หิวหิวเอาเยอะหน่อย
เนี่ยเต็มถ้วยเนี่ย
โอเคค่ะ
ขิงติดไปไม่เป็นไรนะ
โอ้ยชอบขิงค่ะ
อร่อยขิงผัดอย่างหอม
อ๋ออันนี้
Sticky rice?
ขิงผัดอย่างหอมเลยนะเนี่ย
Here's sticky rice.
อู้ตับบักคุง
ตะเกียบกันเลยเว้ยจำก็ไม่ได้ดิ
อันนี้เจ้าของร้านอาหารลงไม้ลงมือทำเองเลยนะคะเนี่ย
ไม้ไม้เผ็ดไปป่ะน้ำจิ้มอ่ะ เผ็ดแน่เลย
โอ้ยอร่อยอร่อย พูดแล้วพูดแล้วให้เขาดูภาพพอ
ที่เป็นเจ้าของ
ถ้าอยู่คนเดียวจะพูดเก่งถ้าอยู่กับปูอย่าง
ของเมืองไทย รอบแรกเขาก็ให้ตัวของเมืองไทยมาเหมือนกัน
เขาลืมไปว่า Mother's Day
สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ
วันนี้ใช่
โอ้ no you พี่พูดว่า
ส้มตำแล้วก็ยำขนมจีนมากมาก
ไม่พี่ Tukta ชอบพูดว่า สวัสดีจ้าพ่อพี่น้องป่องปาย
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปาย
มาพบกันอีกแล้ว กับ Tukta
สาวสุรินทร์พูดเขาจะสิเบาแบบกินกินไปไป
Tukta นี่คนสุรินทร์เหรอจ๊ะ
ไม่ใช่ค่ะ Tukta คนร้อยเอ็ดค่ะ
What about that?
ร้อยเอ็ด ว่าประกวดมิสแกรนด์ไงสาวสุรินทร์
It's okay.
Someone popped it, Daddy.
จะเอาไหมให้ถาม
เออมันมืดถ้าหมุนไปทางเนี้ยมันมืดใช่ใช่
โอเคไหม
มันต้องนี่แหละมาทางนี้ไลชาไลตอนนี้ก็จะเริ่มเป่าเทียนให้เด็กแล้วนะคะ
ไม่ที
งานเด็กๆแต่ง
ไม่ยิ้มเลย
Oh yeah, sit right here, sit right here. I'll give you a spot.
You need the cake. You on Daddy's shoulder so you can see.
ถุงยางอยู่ไหนอะ
Oh yeah, be quick.
Be quick.
คิวเขาอยู่ข้างบนเนอะ
มาเมน
ไปยืนฟังกันละไลชาไลชาไฮไฮจำพี่แตงได้ไหมลูก
จำพี่แตงได้ไหม
จำพี่แตงได้ไหม
จำไม่ได้
ไม่แล้วมันก็บอกว่า
Stay back.
ไม่ไหม
Get on fire.
What are you taking a picture or what?
I don't know.
Can I move it now?
Not yet.
คือ
คุณพ่อคุณแม่นะสวีทเชย
โอ้ย
นั่นน่ะสิวันเกิดลูกเหรอ
ก็วันนี้วันแม่ ก็วันนี้Mother's Day ด้วยไง
เออ
I want a superhero one.
Jonathan, you want one?
Here you go.
I want a superhero one.
Jen, hold
Everybody
Big
ไลชา
อ๋อ
Cheers.
Can I have a superhero one, Mommy?
ไม่เป็นไรลูกถ่ายรูปนั้นไป
Come in.
Cheers.
Is it fun?
Stand up.
อ่ะ
You okay?
มาแล้ว
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Tommy.
อ้าวเขาไม่หลบทำไม
Happy birthday to you.
Make a wish.
เป่าแล้ว
เป่าสิลูก
มันบอกเขาโอ้
More, more.
Five? Okay, five?
Yes, he's 5 years old.
How about I stand up?
ว้าว
โอ้ย
I see the sprinkle.
พอแล้ว
โอเค
How old?
5.
Good.
Oh, it's a water gun. Son, what do you have? What do you get?
I got more bubbles.
You got bubbles too.
Raisha.
So when you go home,
Oh, that's a nice car.
How about that? Put it back in here, the plan.
Oh, that one look like yours. Yeah.
ที่รัก
I got something for you. I got something for you.
Benita, is this the dog's bed?
Yeah.
You want to open it?
It's very comfortable.
What is in there?
You wanna go bed now?
There's water button here. Look.
I'm very grossed out by dogs. I can't believe I'm sitting here.
What is this?
Okay, then I'm good.
I got this too. Look.
That makes me feel better.
เด็กน้อย
I got
Wow, what did you get?
All right, let's put it back.
พี่ไปตัด
ถ่ายวิดีโอไม่ไกลด้วยนะ
มันเป็นขั้นบันไดไงเพราะว่าผมพี่หนาเขาซอยไม่เป็นอ่ะเขาซอยปลายไม่เป็นอ่ะ
พุงอ่ะโอเคเอาแต่หน้านะ
เอาแต่หน้า
นม
อุ้ยนมเก๊ค่ะสู้ไม่ได้
เดี๋ยวส่งให้พี่มาพิสูจน์นมนม
โอ้ my god คนนมแม่เราอีกฟัง
เออเรานอนอยู่เนาะ6:30มันไปหาอะไรย่าตื่นเลยย่า
วันนี้ก็เป็นวันแม่ด้วยนะคะ คุณแม่แม่ก็เลยนั่งคุยกันนะคะ
มันจับแต่ว่ามันมา มันตกใจ มันเห็นนม
Now down the trainer.
ถ่ายรูปค่ะ
อ๋อถึงว่า
ใครไม่มาถ่ายรูปด้วยกันเร็ว
เออ นี่แหละที่อยากได้
เขาบอกว่ารุ่นเนี้ยกล้องมันจะดีมาก
ใช่
ใช่ค่ะ
I want to see.
มามามาถ่ายรูปกัน
เดี๋ยวต้อง trade แล้วล่ะ600กว่าก็600กว่า
ใช่เห็นไหมมันสวยฉาก
I want to get
สวยรอยสวย
ใช่ไม่ต้องทำอะไรเลย
เอาใหม่เอาใหม่ birthday boy มาแล้ว
Hi.
หายกันเขาถ่าย
เคียวเคียวมาถ่ายวิดีโอให้
Hi.
Birthday boy รบกวนถ่ายมีผู้หญิงแป๊บนึง
เนี่ยเอาแบบเราใกล้ๆ
จะได้มีปิ๊กอยู่ด้วย
เนี่ย
คิวบอกอีกแล้วกู
คือ
เอาใหม่
หน้านี้เอาใหม่
ให้ผมไปถ่ายอ่ะ
เอออ่าสามคน
นี่แหละธรรมชาติ
สี่คน
ต้องถอยหลังไปนิดนึงกล้อง
ถอยหลังไป
จะได้เจอปิ๊ก
ว่าสาม
ใช่เห็นปิ๊กไหม
กล้องมันแจ่มมากเลยตัวเนี้ย
เจ๋งมากเลย อยากได้อะ600กว่า
ขอบคุณค่ะ
S21
นะคิวใช่ไหม
จะจับนม
ตัวล่าสุด
บ๊ายบาย
ตัง
หน้าใส